โดนปลาไหญ่นะครับ ตาจ้าจ้าเออตาจ้าจ้า ยกขึ้นยก ยกขึ้นเลย
เพื่อนโดนด่าไปแล้วค่ะสงสารเพื่อนด้วยนะไม่ต้องจมน้ำเนอะแม่ช่วยไม่เป็นเนอะแม่บอกว่าทำไม่เป็น <laughs>
จับได้เยอะเลยนะคะ
จะรู้แล้วจะรู้แล้วจะรู้แล้วระวังระวังสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับช่องสายรุ้งอาข่านะคะทุกคนวันนี้ก็หนีมาตกปลาอีกแล้วนะคะซึ่งเราก็มาอยู่ที่นี่นะคะเป็นที่หมายนะคะทุกคนนี่มาอยู่ที่นี่เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันนะคะว่ามันจะได้ไหมนะคะได้กี่ตัวนะคะเดี๋ยวลุงนะคะนั่งตรงนี้นะคะทุกคนซึ่ง <laughs> ก็น่าจะเสียวอยู่นะคะเพราะว่ามันไม่เคยนั่งเนาะมันเป็นอะไรไม่รู้นะคะบาลานซ์
บัลลังก์บัลลังก์
บาลานซ์ <laughs> บาลานซ์เก้าอี้นะคะทำเองนะคะทุกคนเออเดี๋ยวนั่งที่นี่แล้วก็ตกปลานะคะเออน้องก็ได้นะคะมีหมอให้ด้วยนะคะ
บัลลังก์เก้าอี้ 啊，不就是把那派去去，比老外女帮忙呢。嗯，那种。我就搞呢。
อืมไม่ติดนะคะโอ้โหอาหารปลาก็หมดแล้วดูกินแล้วกินแล้วปลาเล็กปลาใหญ่ไม่รู้นะคะตกใกล้ๆค่ะ
ระยะหนึ่งแปด
ระยะหนึ่งแปดนะคะซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร <laughs> กินอยู่กินอยู่แต่ว่าไม่ติดเลยอ่ะมันกำลังกินอยู่
สุดๆแล้ว
ถ้ามันถ้ามันจมเมื่อไหร่ดึงนะคะทุกคนสำหรับคนที่ตกปลาไม่เป็นนะคะลุงก็ไม่เป็นนะ
สุดๆแล้วทองดาวหน้าออกเป็นนี้
อ่าจมลงไปก็ดึงได้นะคะถ้ามันอะไรนะคือ
ถอนขึ้นมาสุดดอก
ถูกถอนขึ้นมาสุดดอกก็ดึงได้นะคะทุกคนซึ่งงงมากนะคะตกปลาเนี่ยค่ะ
เออก็
อู
วิ่งก็เดี๋ยว้เรา
นี่ได้แล้วนะคะ <laughs> ปลาหมออีกแล้ว
ว่าแล้ว
เจอปลาหมออีกแล้วนะคะทุกคน
พอเปลี่ยนตะกัวนี่กินเลยเปลี่ยนให้มันหนักขึ้นหน่อยนี่เอาเลย
นี่ ดึงติดสักทีนะคะ
อ่าฝั่งนู้นโดนปลาไหญ่นะครับ เป็นปลาอะไรลุง ฮะ โอ้ ใหญ่เนาะ อันนี้แก ยี่สกแก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หันตัวละ
เมื่อกี้นี่น้ำไปตัวของกระจายนะวันกัน
โอ้ปลาจีนนี่ เขาเล่าผมก็โดนนะ
ไปวางกับหมอน
ปลาจีนไซส์ใหญ่เลย น่าจะประมาณกี่โลเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้
โอ้เดี๋ยวรุดนะเดี๋ยวรุดนะ
อันหาเจ็ดเสียมันเหมือนฮัดดักเหงาโอ้ จังมันนะปล่อยนะมันดีจักจังมันมา จับเขานี่
จมอยู่ครับจมอยู่จมอยู่ใต้ต้นไม้ปุ่นเลย ได้ปลาหมอตัว
ยกขึ้นนะจักมาข้าง
ลอยตัวขึ้นมาแล้ว
เหลือหน้ามากันเฉยนะ ยกกันไปไหนหมอนบอกเรื่องนะ
เราตัดเลยตัดเลย
เข้าได้เนี่ย
ตัดจ้าจ้า เออตัดจ้าจ้า
ยกขึ้น
ยกขึ้นเลยโอเค
ยกกันนะฮักจะฮัก
โอ้ดื้อดื้อดื้อ
ไปยกขึ้น บอกมอนลึกงานนะว่าเออไป
โอ้ย
ว่าไปได้กินสักคำ ฮะว่ามาดียกขึ้น จักไหมเนี่ย
เสียดายแทนมากเลยนะคะทุกคนคือตัวใหญ่มากเนาะดูจากตัวแล้วมันตัวใหญ่น่าจะประมาณสี่ห้าโลเนาะ ปลาจีนนะคะทุกคน <laughs> คือ คือมันหัดนะคะ <laughs> เพื่อนโดนด่าไปแล้วค่ะทุกคนสงสารเพื่อนด้วยนะ <laughs> สงสารเพื่อนด้วยค่ะทุกคน คือเพื่อนเพื่อนตกปลาได้แต่ว่ามันทำหลุดไปแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าทางนี้นะคะได้ปลาหมอประมาณสามนิ้ว <laughs> รอไปก่อนค่ะ โอ้ได้ปลาแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ถ่ายแทบไม่ทันเลย นี่ ปลาตะเพียนหรือเปล่า
เออ ยังสวย
นี่ ได้นะคะทุกคน
ครับช่องสายรุ้งอาข่านะครับ
อ่าวันนี้มาทำอะไร
มาจับหอยครับ
มาจับหอยนะคะเพราะว่าปุเล่บอกอย่าอย่าจับหอยมากเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ไปค่ะพาไปค่ะตรงไหนคะพาไปค่ะ
ค่ะ
อ่าไป
แล้วผมพาไปอยู่นะครับ
วันนี้มากันทั้งบ้านเลยนะคะทุกคน ไปที่นี่เหรอที่นี่มันไม่น่าจะมีนะคะเพราะว่า
ใช่ ที่เราก็มี
ที่นี่ไม่น่าจะมีเพราะว่าตอนที่ หอยที่อยู่บ้านนะคะก็มาจากตรงนี้เลยค่ะทุกคนคือตอนนี้น้ำสูงขึ้นค่ะทุกคนเพราะว่ามัน
หอย หอย เฮ้ย
ฝนตกเนาะ
หอยที่อยู่บ้านผมเอาไปเลี้ยงเอาก็เอาไปกิน
เป็นน้ำแบบไม่ได้ลึกมากนะคะ
อ่ะ
ไหนเจอแล้วเหรอ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาเลย
โชว์หน่อย นี่มันเป็นหอยแบบนี้นะคะ
เอาเลย เนี่ย
อู้มีหอยไหล
อ่ะ
มีหอยหลายๆเด้อโอ้ย ระวังนะ ตัวนี้ก็มีหรือเปล่านะหอยอ่ะ ปูเล่หาเก่งมากวันนั้นนะคะ ระวังเด้อ
ไม่เขาให้ชื่อว่าเสียเลยเดี๋ยว ปวดฉี่
มีไหมคะ
แม่ขอหนูปวดฉี่
อ้าวปวดฉี่ซะแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ทันลงนะก็ปวดฉี่ซะแล้วนะคะ มีไหม
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ ไหน
อืม
อ่าได้แล้วนะคะ ปูเล่ได้ไหมปูเล่
ยัง
โอ้ย <laughs> อุ้ยเอาทิ้งเร็วอันตรายมาก
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
ระวังเด้อ
โอ้โห
ไปเอาเล่นๆไม่เอาให้มันโต
แค่หนึ่งชิ้น
มีไหมคะ นี่มันเป็นอ่านอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่มันเป็นแบบนี้ นี่ตุ๊กตาได้แล้วนะคะ
อุ้ยได้แล้ว
โอ้ปุเล่ก็ได้แล้วเหรอ โอ้ได้แล้วนี่หอยนะคะ ได้ไหมคะ
ได้แล้วโอ้ติดด้วยแล้ว
ได้แล้วเหรอ เออเอาทิ้งเลยดูเอาทิ้งเลย โอ้ปุเล่ได้เยอะเลยอ่ะปุเล่เก็บเก่งมากเลยอ่ะเออเอาทิ้ง
เฮ้ย
ไหนเดี๋ยวแม่ดูหน่อยสิเดี๋ยวเอามาโชว์สิ โอ้โห
เอา สวัสดี เนี่ย นี่เจ๊
ระวังเด้อตัวเก่า ไม่นอนเลยเนี่ย
ไม่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย
หอย
แม่ขอขอขอ
หนูเอาไปเลี้ยงที่บ้านใช่ไหม
โอเคใช่ โอ้แม่แม่แบบนี้เอาไหม
เอาค่ะเป็นหอยเนาะ
แม่แบบนี้เอาไหม
อ่าใส่เลยค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ให้หมดเลย ไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ
เฮ้ยสองตัว แม่เอาเลยแบบนี้เอาไหมอ่ะ
เออใส่เลยใส่เลยอ่ะ
ไม่มีที่ใส่ แม่อยากกินอ่ะ อยากกินหอยเอาไปเลย้
โอ ปูเล่ได้หอยแล้วอ่ะ
ไปเลย
ไหน ไหนเอามาโชว์สิเอามาโชว์ให้เห็นสิ ไหน ไหน โอ้โหหอย
เอาไปเลย
วันนี้มาตกปลาด้วยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าได้แล้วหรือยังนะคะคุณพ่อตกอยู่คนเดียวนะคะตอนนี้ก็คุณแม่ก็พาลูกนะคะตอนนี้คุณแม่พาลูกสองคนมาจับหอยนะคะมาหาหอยเนาะเพราะว่า
โอ้ได้แล้ว
มาถึงนี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะกับเป๋ากระเป๋าก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะมาเลย อย่าไปแล้วอย่าไปแล้วก็เลยรีบมานะคะถ้าลูกมาแม่ก็ต้องมาดูแลนะคะเพราะว่ามันเป็นอ่า
แม่
มันเป็นน้ำที่แบบไม่อันตรายแต่ว่ามันปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ
แม่ ถ้า ถ้าเราก็จมน้ำเดี๋ยวแม่
ไม่ต้องไม่ต้องจมน้ำเนอะแม่ช่วยไม่เป็นเนอะแม่ว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะไม่ต้องตกน้ำเนอะไม่ต้องจมน้ำเนอะ
แม่จะก็
หนูใส่กางเกงอะไรเปียกก็ไม่เป็นไรแม่เอาชุดมาอยู่ ใช่ไหมคะ นี่โอ้โห
ถ้าถ้าจะเกลียละ
เออเก็บเปียกก็ไม่เป็นไรโอ้จับได้เยอะเลยตัวใหญ่นะคะมันเป็นหอยจุ๊บเนาะ
โอ้ ไม่ไม่ จะเปลี่ยนชุดใหม่เลย
นี่นะคะ ก็ ก็มีเยอะอยู่นะถ้าหาดีๆนะคะ แต่ว่ามันไปเข้าไปลึกๆไม่ได้ไงเพราะว่ามันข้างใน ที่ตรงกลางมันน้ำตื้นนะคะก็เลยแบบอยู่ที่ข้างๆนะคะแล้วก็เก็บ
อ่ะ
ก็ได้แล้วนะคะ อ่าฟูเล่ได้ไหมคะ คนสวย
เอ้ยหอยตัวนี้ตายหอยตัวนี้ตาย
เออ คนสวยได้ไหมคะ
เออ โอ้ได้แล้วได้แล้ว
พี่ต้นกล้าเก่งมากเลยหาเก่งมากเลย
ยังเบียร์แม่
เปียกก็ไม่เป็นไรไงคะแม่บอกแล้วไงแม่เอาเสื้อผ้ามาแล้วอ่ะเออ
เออ เออ
เรียกให้มาเปลี่ยนเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออ
<laughs>
ทำไม
เออไม่จมไม่จมไม่จม จับเลยค่ะจับเลยค่ะ เออปูเล่
แม่อะไรอ่ะ
ไหนปูเล่มันนี่สิเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปสิอ่ะอยู่นี่แหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอ่ะอยู่นั่นแหละอ่ะอยู่เมื่อเหมือนเมื่อกี้ไงอ่ะแล้วก็ดูกล้องค่ะดูกล้องค่ะปูเล่ อ่ะดูกล้องดูกล้องอ่ะดูกล้องถ่ายรูปค่ะหนึ่งสองสาม อ่ะปูเล่ชูสองนิ้วหน่อย เอาดูกล้องนี้สิ อ่ะให้น้องถ่ายรูปอ่ะหนึ่งปูเล่ดูกล้องค่ะหนึ่งสองสามแชะ
ฮะ
แชะ
เอาไปเลยก็เก็บเลย
ไหนต้องการถ่ายรูปสิชูสองนิ้วสิ ชูสองนิ้ว หนึ่งสองสามอ่า
เล่นหัวเธอแล้ว
โอ้หอยตัวเล็ก
ไม่ดูก็ดู ก็ดูเรื่องของเธอไปด้วยเออเลยดูดูเลยดู
ๆเออ
เลยดูคนพี่
ปูเล่มาผมบอ
ไม่
ไม่มาเหรอ
จะจมน้ำ
เฮ้ย อ่ะ ได้เยอะเลยเนี่ย ได้หลายตัวแล้วฮะ
เฮ้ยจะ
ตั้งใจหาเพราะว่า
แม่ดูก็อยากไม่ได้สักตัวเลย
อ่าอ่าอ่าน้องเก่งมากเลยเนี่ย คุณเล็กคนนี้เก่งมากเลยยา เป็นไรคะ
ไม่เป็นไร
โอ้ได้เยอะเลยนะคะไปหามาได้เยอะมากเลยอ่ะดู โอ
แล้วก็หามาแต่ที่ไม่รู้ตัวแล้ว
้ เออ
ได้ไปแล้ว นะคะ
อ่าค่ะ
เอาไปเลย เลย
อันที่หนึ่งก็เรียกมันกระปุกเลย
นี่จับได้เยอะเลยนะคะทุกคนคือหอยแต่ละตัวคือใหญ่มากๆเลยนะคะ
อ้าวหลับตานะ
มีตัวเล็กมีตัวใหญ่
หลับด้วยนะ
<laughs> ก็ตกก้ากับเล่ได้หนึ่งมื้อเลยนะถ้าเอาไปกินนะคะ
ก็ล้างให้สะอาด
ดู นี่ได้ปลาอะไรไม่รู้นะคะ
ปันนินปันนิน
ปลานิลนี่ได้แล้วนะคะทุกคน ได้ปลานิลไปกินด้วยนะคะวันนี้ อืมได้ปลานิลก็คุ้มนะคะทุกคน ปลานิลเป็นเนื้อที่อร่อยนะคะ ขึ้นโล ไซส์ขึ้นโลนะคะ
โดนโดนใต้คาง
โอ้ได้แล้วได้แล้วปลานิลอีกแล้วนะคะ ติอะไรไม่รู้ อู้จะรู้แล้วจะรู้แล้วจะรู้แล้วระวังระวัง
ดูแล้วดูแล้ว
เออได้แล้วนะคะ ได้ปลานิลสองตัวแล้วนะคะวันนี้
เออจงอ่ะนะ
ได้ปลาได้หอยแล้ว ตอนนี้นะคะพวกเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าดึกแล้วนะคะทุกคน เล่นจนแบบว่าหนาวสั่งหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดไปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ และนี่คือวิดีโอทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ <laughs>